ไป test กันลื่นป่ะ นั่นไง มันลื่นเป็นด่านนะจากที่ผมเล่นมา บางด่านมันก็ลื่นบางด่านมันก็ไม่ลื่นอุ้ย <laughs> นายมาจากไหนเนี่ย ไอเวนเอ้ยถอยไปดิ มายืนดันกันทำไมเนี่ย อู้ ทำไมด่านนี้มันลื่นจังวะโคตรลื่นอะ แต่ว่าเล่นอีกด่านหนึ่งนี่อ่ะ โอเค frame rate ร่วงแล้ว เล่นอีกด่านหนึ่งนี่คือแบบกระตุกสัสๆอะ คนปะ มาจริงด้วย เอื้อ อู้หลบทันวะเฮ้ย ตอนยิงก็ยังมี frame rate ร่วงหน่อยๆนะครับ เหมือนมันเห็นเอฟเฟกต์ปืนเราแล้วมันกระตุกอะ หรือมันมีไอคนใส่ชุดก็อดซิลล่าวะ เกี่ยวไหม <laughs> น่าจะเกี่ยวนะ นั่นไงมันวิ่งผ่านมากระตุกเลย ตุกไม่พอ ping ด้วยครับ มันกระตุกแล้วอ่ะ เครื่องมันร้อนนะ ผมใส่พัดลมยังเอาไม่อยู่เลยเกมเนี้ย เกือบไปแล้วอุ้ย <laughs> นาย reload อยู่แล้วนึกว่านายเป็นทีมเดียวกัน ไอเวนเอ้ย วิ่งใส่ไปเลย เฮ้ยรูดสองไปเลย สวย มันไม่แพ้เอเปกแล้วนะเกมนี้ เฮ้ยไปดี มาดีจ้าอุ้ย อุ้ย นี่ทำอะไรกันเต็มเลยวะ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เพื่อนเอง ไม่ได้หรอกครับตาไวมาก เติมสุนสักหน่อยสุนหมดละ ได้มา90 นัดเองเหรอ มันจะพอยิงไหมเนี่ย ฮึบ <laughs> เกือบไปแล้วโอ้ เลยเต็มไปหมดเลยตรงนี้ ถิ่มไว้ก่อนครับ อุ้ยทำไมมันคมยังวะ นั่นไง คิดจะวัดกับเราเหรอเพื่อนไม่ได้หรอก ปึ๊บ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่าโลกดิ มันต้องมาแน่ทางนี้ สไลด์ไปเลย นี่ไงจริงด้วย อีกเรื่องหนึ่งคือที่ผมตำหนิเกมนี้นะเครื่องร้อนมากอะพัดลมยังเอาไม่อยู่เลย ไม่ใช่พัดลมที่ว่า กูยิงโดนได้ไงวะ ไม่ใช่พัดลมที่ว่าตั้งพื้นนะเป็นพัดลมแบบติดข้างหลังโทรศัพท์อะ คิดออกไหม เนี่ยร้อนขึ้นมือมาเลย <laughs> อ๋อพัดลมกูดับนี่หว่าไอเวนเอ้ยว่าทำไมเครื่องร้อน เปิดก่อน โอเค ล่วงไปหนึ่งที เอา โดนยิงตายซะแล้ว เล่นยังไม่ถึง10 นาทีเลยเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นนะ ขึ้นสโคปไป โอ้ใครจะไปยิงทันวะ ชนะเฉย อ้าวไอหมอนี่ใจโลลวนหรือเปล่าอ๋อน่าจะเล่นในจอยครับโอ้ เรายิงไป27ตัวเลยเหรอ ตาย8ไม่เหลือ5แล้วไอ้ข้างบนเรามันยิงไปได้ไงวะน่ะ